สวัสดีค่ะ วันนี้เสื้อขอผูกนะคะ เป็นทรงหลวมนะคะ เข้าเอวนิดนึง เป็นงานผ่านหน้าค่ะ กระดุมด้านหน้า แขนนะคะ แขนพองๆ แขนเนี่ยช่างมีลงไว้แล้วนะคะ ทำอยู่ที่ไซส์ L อกสามสิบแปดนิ้วค่ะ มาทำกันเลยค่ะ แม่แบบนะคะ ช่างก๊อปออกมาเลยนะคะ เป็นแม่แบบปิดเกล็ดครึ่งไหล่ อันนี้ไซส์ L อยู่ที่ อี พี หนึ่งหกเก้า นะคะ เพื่อนๆไปก๊อปแม่แบบออกมาได้นะคะ ช่างลงตั้งแต่ไซส์ S จนถึง ห้า เอ็กซ์ แอล นะคะ เป็นงานปิดเกล็ดครึ่งไหล่ ความยาวเสื้อเนี่ย แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าจะใส่สอดในกระโปรงเนี่ย ก็ประมาณสะโพกล่าง เราขึ้นมาหนึ่งเซนค่ะ ปลายเสื้อไม่บานนะคะ เราจะแยกปิดเกล็ดนะคะ แล้วก็แยกออกด้านข้างนะคะ เป็นงานผู้หญิง เราเข้าเอวมาหนึ่งเซนค่ะ ให้เขาออกหวานนิดนึงนะคะ ได้แล้วเราตัดเลยค่ะ ตัดมาที่เส้นเอว แล้วก็ตัดมาที่จุดอกสูงนะคะ ได้แล้วเราก็ปิดเกล็ดไหล่เลยค่ะ เกล็ดวงแขนไม่ต้องปิดนะคะ แยกเรียบค่ะ เอาเส้นล่างนะคะ เส้นล่างเป็นเกณฑ์ จุดนี้กับจุดนี้เราแบ่งครึ่ง ตีมาที่อกเลยค่ะ ความยาวด้านหลัง ถ้าเราแยกอย่างเงี้ยตรงด้านหลังเส้นเอวเขาจะไม่ตรงกันแล้วนะคะเราใช้เส้นอกเป็นเกณฑ์ จากเส้นอกนะคะแล้วก็ไล่มาค่ะ ด้านหน้าเข้าเอวหนึ่งเซน ด้านหลังเข้าเหมือนกันนะคะ ปิดเกล็ดวงแขน ถ้าตัดเองนะคะ ไม่ต้องย้ายเกล็ดก็ได้ค่ะ แค่นี้วางตัดได้นะคะถ้าตัดเอง แต่ถ้าจะก๊อปก็แยกมาที่เส้นคอนิดนึงค่ะกระดาษเขาจะได้เรียบนะคะ มาดูในส่วนของคอ เป็นคอผูกนะคะ ข้างคอประมาณสองเซน ถ้าไซส์เล็กจะเซนเซนครึ่งก็ได้นะคะความลึก จากปุ่มคอ สิบสองเซน เอส เอ็ม แอล ใช้สิบสองเซนได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาผูกโบเนี่ยตรงนี้เขาจะ ไม่โป๊นะคะไม่ลึกแต่ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้ลึกลงไปได้นะคะ เอ็กซ์ แอล เนี่ยสิบสามเซนได้ ถ้าสอง สอง เอ็กซ์ แอล ก็สิบสามเซนได้ ถ้าใหญ่กว่านี้สิบสี่เซนได้นะคะในจุดความลึกของคอเนี่ย ได้แล้วใช้ไม้โค้งค่ะ เป็นกระดุมด้านหน้า จากเส้นกลางหน้าวัดออกมาเลยค่ะสองเซน สองเซนนี่เป็นรังซิกแซกนะคะ ก็จะเริ่มแซกตั้งแต่เม็ดนี้นะคะ เนี่ยอยู่ในจุดเนี่ย จากจุด เส้นกลางหน้านะคะวัดขึ้น สี่เซน เราจะเข้าปกแค่จุดนี้นะคะเข้าปกแค่จุดนี้จะไม่เลยมานะคะ คอหลังจับจุดข้างคอเนี่ยค่ะเป็นเกณฑ์แล้วก็ไล่มา ลงประมาณหนึ่งเซน เราวัดรอบคอไว้ค่ะ จะทำคอผูกนะคะ วัดจุดนี้เลยนะคะจุดที่จะเข้า คอผูก ตั้งใส่วัดค่ะ ได้สิบหกเซน มารวมกับด้านหลังค่ะ ได้อยู่ประมาณ ยี่สิบหกเซน หน้าหลังนะคะได้ยี่สิบหกจุดนี้นะคะ เราก็มาทำ คอผูก คอผูกเป็นวาง วางผ้าเฉลียง เนี่ย เราก็วางไปเลยค่ะผ้าเฉลียง ให้เขาได้เฉลียงแบบ เต็มที่นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะได้ไม่บิดนะคะคอผูก ให้เขาเป็นแบบ มาให้เขาเป็นแบบเป็นฉากอย่างนี้เลยนะคะให้เขาเป็นแบบมุมฉากอย่างนี้เลย เขาจะได้ไม่บิด ถ้าผ้าไม่พอต่อกลางหลังได้นะคะ สมัยก่อนจะต่อแบบเฉลียงใช้ผ้าเฉลียงต่อกันนะคะ แต่การต่อแบบนั้นเนี่ย เขาจะเห็นผ้า เห็นรอยต่อยาวนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะต่อตรงกลางหลังที่เดียวนะคะ เราจะใช้คอ คอผูกใหญ่อยู่ที่สามนิ้วครึ่ง ทบนะคะอันนี้คือทบผ้าแล้ว วัดมาสามนิ้วครึ่ง สามนิ้วครึ่ง สามนิ้วครึ่งนะคะ ถ้าไม่ชอบใหญ่สามนิ้วได้นะคะ มีหลายไซส์นะคะคอผูก จะเป็นแบบผูกแบบตั้งก็ได้นะ แบบว่าไม่ไม่ตลบ แบบว่าไม่ตลบแบบเนี้ย ถ้าตลบแบบเนี้ยจะต้องใช้ใหญ่ เป็นแบบผูกแบบตั้งแบบ ประมาณเนี้ย แล้วก็เป็นแบบ เป็นแนวคอตั้งแบบ ไม่มีแบบว่าไม่มีตลบอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขามีหลายอย่าง แต่การสร้างคอเนี่ยคือเหมือนกัน สร้างเหมือนกัน สมัยก่อนนะ ผ้าเฉลียงเนี่ยเขาจะใช้ แบบผ้าไม่พอเนี่ย เป็นแนวเฉลียงเนี่ย เขาก็จะจับเฉลียงมาต่อกัน เขาก็จะเอาเฉลียงมาต่อกันแบบเนี้ย เวลาตลบมาเนี่ย เขาจะเห็นแบบ เห็น เห็นความยาวนะคะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ก็เลยจะต่อตรงกลางที่เดียว เวลาตลบลงลงเนี่ยก็จะเห็นรอยต่อแค่ตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็ได้แล้วเราวัดรอบคอมาเลยค่ะ ตรงนี้เป็นกลางหลังนะคะ ต่อตรงๆ ถ้าผ้าพอก็วางยาวเส้นเดียวได้เลยนะคะ รอบคอ ยี่สิบหก วัดมาเลยค่ะ ยี่สิบหก อันนี้ที่จะเข้าคอนะคะ อันนี้ด้านหลัง เป็นหางโบเนี่ย เขาจะมี บางทีก็จะเป็นแบบผูกสั้น ผูกยาว ถ้าผูกยาวเนี่ย ห้าสิบห้าเซนถึงหกสิบเซนได้เลยนะคะ จากจุดนี้นะคะ ห้าสิบห้าเซน ตีเป็นฉากตรงๆมาค่ะ ทำมุมแหลมนิดนึงนะคะ วัดลงมาประมาณสามเซน ดูตามแบบค่ะ บางทีก็จะแหลมมากกว่านี้ก็มีนะคะ อันนี้แหลมนิดหน่อย ประมาณเนี้ยเราก็จะมาเข้า ในจุดของอันนี้เราก็จะเข้าในจุดนี้นะคะ เขาก็จะเป็นตลบ ตลบมา ส่วนเวลาผูกเนี่ยเขาก็จะไม่ตลบนะคะ เขาก็จะกระจายออก ก็จะปล่อยหางลงไปประมาณนี้ ถ้าชอบหางยาวกว่านี้ก็หกสิบเซนได้นะคะ ห้าสิบห้า หกสิบ ก็อยู่ประมาณเนี้ย ก็เรียบร้อยนะคะ เสื้อคอผูกโบ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ